สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้มีรถมาอัปเดตอีกหนึ่งคันนะคะ สภาพสวยมากแล้วก็สีนี้หายากแน่นอนนะคะ วันนี้เข้ามาอีกหนึ่งคันสำหรับ Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้เป็น 2.4 ตัว E Plus Double Cab Prerunner มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 15,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ในราคา 579,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ สีแดงนะคะจะเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ใครที่รอสีนี้อยู่ไม่ควรพลาดวันนี้ได้มาแค่คันเดียวนะคะ เป็นสีที่หายากมากๆนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ได้เกียร์ออโต้ไมล์น้อยสภาพดีเกรด A นะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย ยังไม่ได้มีการทำสปานะคะ บอกเลยว่าสวยแน่นอนนะคะ รายละเอียดตัวรถเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ ตัว e พัดไฟโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะคะโฉมหน้าหล่อแบบนี้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สภาพสวยกริบเลย ได้ในส่วนของซุ้มล้อมาด้วยนะคะ ได้ซุ้มล้อมาด้วย แม็กเดิมจากโรงงานเลย คันนี้แม็กเป็นขอบ 17 นะคะ แม็กขอบ 17 ได้ยางปี 2019 นะคะ จะเป็นสเปคเดียวกับตัวรถเลย คันนี้ปี 19จด20 นะคะ สภาพสวยๆเลย บันไดข้างอยู่สภาพที่สมบูรณ์นะคะ อาจจะเลอะๆนิดนึงนะคะ รถยังไม่ได้มีการทำสปานะ เดี๋ยวทำสปาจะสวยกว่านี้เยอะมากๆนะคะ โลโก้รถคันนี้มาครบหมดนะคะ กระจกข้างเป็นโครเมียมเรียบร้อย ปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วรอบคันแบบนี้เลย มาพร้อมกับคิ้วกันสาดด้านบนนะคะ กระจกเดิมๆทุกบานแน่นอนโลโก้มาครบหมดนะคะใครที่หารถมือ2เกรด A เน้นสภาพดีไมล์น้อยๆนะคะ แนะนำเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ภายในโทนสีดำแบบนี้นะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้า อันนี้ไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยคันนี้คือใหม่ใหม่จริงนะคะ นี่ เบาะผ้าเดิมจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ไม่มียับไม่มีย่น พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำเลยสภาพดีรถแทบไม่ได้ใช้งานนะคะ เลขไมล์15,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถสวยประวัติดี เช็คประวัติได้นะคะ คอนโซลรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนตัวนี้จะเป็นจอเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มีกล้องถอยด้วย แอร์ปรับอนาล็อกเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่สบายแน่นอน ขับดีอัตราการเร่งดีนะคะ เบาะไม่มีช้ำ นี่ดูได้เลย สภาพดีเกรด A แน่นอนคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ใครดูแล้วชอบรถแล้วรีบตัดสินใจนะคะ ช้าไม่ทันแน่นอนสำหรับสภาพนี้นะมาไวไปไวนะคะ ถ้ารถสีแดงรีวิวแป๊บเดียว ไม่เกิน1อาทิตย์แน่นอนมั่นใจได้เลยรถไปแน่นอนนะคะ ถ้าดูแล้วถูกใจแล้วนะคะ รีบตัดสินใจเลย ก่อนที่รถจะติดจองนะคะ หรืออยากมาดูรถจริงเข้ามาได้เลยร้านอยู่ตรงถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าใกล้กับมหาลัยเกษมบัณฑิตมินบุรีกรุงเทพนะคะ มาดูรถจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ มาลองขับได้ นี่ เบาะแน่นๆตึงๆแบบนี้ภายในกว้างนั่งสบายนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ ซุ้มล้อมีมาให้ครบนะคะ แม็กสวยๆรถไม่ช้ำเกรด A แน่นอน ขับดีนะคะ ขับดี สติ๊กเกอร์เพียเนอร์มาครบหมดนะคะ กันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ โลโก้รถคันนี้มาครบหมดนะคะ มีกล้องถอยด้วย โลโก้มาครบนะคะ ดูด้านหลังกัน คันนี้นะคะกระบะไลเนอร์มีมาให้ครบเลยนะคะรถไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้ต่อยาวๆได้เลยนะคะ สภาพรถเกรด A จริงๆนะคะ เมกอาทุกอย่างมาครบน็อตอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะร่องรอยการใช้งานกระบะไลเนอร์น้อยมากๆรถไม่มีการบรรทุกหนักอย่างแน่นอนนะคะ ในราคา 579,000 บาท คันนี้คุ้มแน่นอน นี่ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะชอบสีแดงนะคะ รีบตัดสินใจเลย นานๆจะเข้ามานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีบอลเงินซะส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็โฉมหน้าหล่อตอนนี้หายากมากๆวันนี้เข้ามาแค่คันเดียวเองได้สีแดงมาแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบสีแดงตัวจะมีตัว 2.4e นะคะสีขาวสีบอล เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้าทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ เดี๋ยวนุกส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ สภาพสวยๆเลย เบาะนะคะ แน่นๆตึงๆแบบนี้นะคะคอนโซล อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะพร้อมใช้งานเลยขนาดยังไม่ได้ทำสปานะคันนี้คือรถเพิ่งเข้าแล้วมาทำรีวิวเลยนะคะยังไม่ได้ล้างขัดสีทำความสะอาดเลยรถสวยจริงๆนะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ เดี๋ยวดูรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้กันเลยค่ะ รายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 150 แรงม้านะคะสภาพรถใหม่มากๆนะคะเครื่องเดิมเครื่องแท้นะคะไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะตรวจสอบตรวจเช็คประวัติได้หรือพาช่างมาดูรถจริงได้เลยนะคะหัวน็อตตัวเครื่องเนี่ยไม่มีแกะไม่มีไขนะคะดูได้เลย คันนี้พิเศษเลยได้ในส่วนของโช้คค้ำฝากระโปรงด้วยอันนี้จะเป็นของแท้โตโยต้าเลยนะคะจะช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงเวลาลูกค้ายกฝากระโปรงขึ้นหนักๆเนี่ยอันนี้ช่วยได้เยอะเลยเหมือนพวก Toyota Camry นะคะที่เขาติดตั้งมาจากโรงงานแต่เนี้ยลูกค้าติดเสริมมาแต่เป็นของแท้ของ Toyota นะคะตัวนี้เลย ได้โช้คไปด้วยนะคันนี้คุ้มเลยนะคะได้ไปไม่ผิดหวัง ระบบ ABS ทุกอย่างมาครบหมดนะคะ จุดแต้มสีมาร์กสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะคันหน้าเดินตรงไม่มีคดงอแน่นอนนะคะไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอน จุดแต้มสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะ บาร์โค้ดนะคะจากโรงงานทุกอย่างมาครบหมดนะคะ อันนี้น่าสนใจ ราคาดีด้วยลูกค้าซื้อรถปี 19.20 ในราคา 579,000 เท่านั้นเองนะคะนี่เลยเพจรถอยู่ครบเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% ระบุปีผลิตชัดเจนปี 2019 นะคะ นี่ สติ๊กเกอร์มอก.โรงงานอยู่ครบฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แผงกันความร้อนมาครบนะคะ ขนาดยังไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้นะคะถ้าล้างขัดสีทำความสะอาดอันนี้คือเหมือนรถใหม่เลย นี่ เมคอาร์ทุกอย่างมาครบสติ๊กเกอร์จากโรงงานมาครบหมดนะคะ เดี๋ยวย้ำรุ่นให้อีกทีนึงนะคะคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo 2.4 E Plus Double Cab Prerunner นะคะชมปี 2019 จด 20 ราคา 579,000 บาทเท่านั้นกับเลขไมล์ 15,000 กว่ากิโลนะคะราคานี้ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยต่างจังหวัดจัดได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศนะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของพื้นที่ในประเทศไทยจัดได้หมดนะคะแล้วก็ไม่ยุ่งยากแน่นอนออกง่ายอนุมัติไวใครที่หารถไว้ใช้ ไว้ขับ กลับบ้านช่วงปีใหม่นะแนะนำเลยช่วงนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าธนาคารปล่อยสินเชื่อง่ายนะปีหน้าจะยากขึ้นนะคะใครที่หารถไว้ใช้งานแนะนำเลยถือเอกสารมาให้ครบนะคะมาดูรถถูกใจยื่นจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะแล้วก็รอรับรถกลับบ้านได้เลยภายใน2ชั่วโมงนะคะ ถ้าลูกค้าเอกสารมาครบเครดิตดีนะตรวจสอบภายในวันอนุมัติรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะหรือถ้าอาชีพอื่นๆที่ต้องลงตรวจสอบนะคะเช่นค้าขายเกษตรกรหรือว่า พ่อค้าแม่ค้าทำรับเหมาต่างๆนะคะ ก็ใช้เวลาดำเนินการไม่เกิน 3 วันนะคะ บางเคสก็วันเดียวก็จบได้นะคะก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะ 098-627-6826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วย ถ้าใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะ รับจองออนไลน์นะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ